นี่คือตัวอย่างนะครับผมถ้าหากว่าเราใช้เป็นน้ำมันหยอดนะครับซึ่งน้ำมันหยอดเนี่ยลูกค้าหลายคนเลยนะครับผมเขา ปริมาณจำนวนมันไม่ถูกนะครับปริมาณจำนวนมันไม่ถูกว่าต้องใช้เท่าไหร่ได้ยังไงนั่นคือเป็นเหตุผลที่อยากจะให้ลูกค้าเนี่ย เปลี่ยนมาใช้เป็นสเปรย์ครับผมมันจะช่วยได้เยอะแล้วก็เนี่ยครับผม ถ้า เราเห็น นะครับตัวข้างใต้ของสายพานเนี่ยเราจะรู้เลยว่า นะครับผม โอเคแบตจะหมด ก็ต้องขอเป็นแบบแมนนวลแล้วกัน โอเค ลงหัวตรงหางนิดนึงเนาะก็เนี่ยนะครับผม มันจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งเป็นข้อเสียเลยนะครับผมถ้าหากว่าลูกค้าใช้น้ำมันผิดประเภทไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนถ้าลูกค้าใช้ผิดประเภทครับผมแน่นอนอันนี้ลูกค้าสั่งซื้อจาก ออนไลน์นี่แหละนะครับผมลูกค้าสั่งซื้อออนไลน์นี่แหละครับผมเป็นน้ำมันหยอดแล้วก็มีเกียง มีกระป๋องอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแต่อยากจะบอกว่า ห้ามใช้ถ้าลูกค้าคิดอยากจะใช้เครื่องไปนานๆนะครับผม โอเคนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัวสายพานเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับผมโอเคนะครับผม